สวัสดีครับผมวันนี้ Bugbike Shop มีของดีมานำเสนออีกแล้วครับท่านมันคือสารตั้งต้น มันคือจุดเริ่มต้น มันคือ Honda Shadow 400 จัดทรง chicano style นั่นเองนะครับ 160,000 บาทสำหรับค่าตัวน้องคันนี้นะครับ ราคานี้รวมโอนเปลี่ยนเป็นชื่อเจ้าของใหม่นะครับ คันนี้ทะเบียนแท้นะจ๊ะ ไปชมกันหน่อยครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะจ๊ะ เริ่มจากช่วงบนของตัวรถนะครับ ก็จะเป็นพวกเรื่องของแฮนด์และก็เรื่องของ control ประกับซ้ายขวานะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวแฮนด์นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้พิเศษมากเลยนะครับเขาเรียกว่าทรง demon horn นะครับเป็นเขาแหลมสูงสูง 18 นิ้วนะครับ drop ลงมาเหลือ 17 นะครับแล้วก็ร้อยสายไฟเข้าแฮนด์และที่สำคัญแฮนด์ตัวนี้อ้วนถึงไซส์นิ้วครึ่งนะครับมือคลัตช์มือเบรกรวมไปถึงกระจกเป็นของเดิมติดรถนะครับมือคลัตช์มือเบรกนี่เป็นลายไฟด้วยนะ สวยดี หลายคนอาจจะเห็นนิดนึงนะฮะว่าสายมันยาวนิดนึงนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายเบรกหรือสายคลัตช์แต่ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผมอันนี้มันเป็นของเดิมติดรถมาจ้ารวมไปจนถึงสวิตช์ control นี่มีการปัดเงาเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับให้มันดูเหมือนใหม่ที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ อีกหนึ่งลักษณะเด่นของแฮนด์สไตล์ chicano นะครับนั่นก็คือเฟรมมันจะแอ่นๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็มาดูนี่เก็บรายละเอียดสายไฟร้อยสายไฟเข้าแฮนด์นะครับลำดับถัดไปเรามาชมการเก็บงานชุดหน้ากันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระโหลกไฟทำสีดำเงาแล้วก็เก็บงานเงาใหม่ เช่นเดียวกันกับครอบโช้คนะครับครอบโช้คนี่ก็ขัดเงาใหม่นะครับ ไปมาดูกันต่อตัวนี้บังโคลนหน้านะครับตีใหม่ทั้งอันเลยนะครับทำเป็นทรง chicano นะครับล้อเราหรือถอดไปชุบโครเมียมใหม่ให้สวยสายตาแตกอย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับแต่มันก็มีบางอย่างนะครับที่เราไม่สามารถเก็บงานได้อย่างเช่นขอบยางขาวหรือว่าไฟเลี้ยวหน้าเมื่อกี้นี้ที่ท่านเห็นที่ว่ามันมีเก่าๆเคอะๆหน่อยอะไรเป็นของเดิมรถอะไรเก็บงานใหม่อะไรเก็บงานไม่ได้เราแจ้งกันตามตรงนะครับอันไหนสวยไม่สวยเราบอกกันตามตรงนะครับคันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับไฟเลี้ยวหน้าเนี่ยก็มีเก่าๆเคอะๆยางกรอบแตกนิดนึงนะครับมันก็เป็น original ของรถเลยนะจ๊ะภาพรวมชุดหน้าของรถคันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะไล่กันต่อไปนะครับไปดูด้านข้างกันบ้างนี่เลยงานกันล้มนะครับตัวนี้เป็นไซส์มาตรฐานหนา1นิ้วครึ่งนะครับผมตัวนี้สามารถติดตั้งไฟสปอตไลท์อะไรได้นะครับชุดพักเท้าเป็น floorboard นะครับผมทำสีดำมาเครื่องเดิมไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม original นะครับผมฝาครอบกรองอากาศนี้ไปทำสีดำเงามานะครับในส่วนของสีเฟรมรถนี่เราให้ดูกันชัดๆเลยนะครับว่ามีร่องมีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับอันนี้เราไม่โกหกกันอย่างที่ผมบอกนะครับตัวน็อตมีคราบสนิมนิดนึงครีบอาจจะมีคราบขี้เกลือบ้างนิดนึงนะครับอันนี้เป็น original จริงๆอย่างที่บอกมาดูด้านซ้ายของเครื่องบ้างนะครับว่าสวยใสขนาดไหนนะครับก็อย่างที่ผมบอกเสื้อครีบอาจจะมีคราบขี้เกลือนิดนึงนะครับในส่วนของ part ชุบโครเมียมของเดิมรถเนี่ยผมจะบอกงี้นะครับว่าวัสดุมันเป็นมีเนียมเราไม่สามารถถอดออกไปชุบได้ มันใสแค่ไหนมันก็ได้ใสได้แค่นั้นนะครับไปปัดเงาก็ไม่ได้นะเพราะงานชุบโครเมียมมีเนียมบ้านเรามันยังไม่ได้ดีเท่าญี่ปุ่นนะครับไปดูด้านบนกันบ้างนะครับทำสีใหม่นะไม่ว่าจะเป็นสีถังสีบังโคลนหน้ารวมไปจนถึงบังโคลนหลังนะครับแล้วก็เบาะอ่ะคอนเซปต์ของเราคันนี้ก็คือสีดำม่วงนั่นเองนะฮะกาบข้างสีม่วงนะครับเดินขอบขาวและตัวถังเป็นสีดำนะครับเบาะเป็นลายตะเข็บข้าวหลามตัดนะครับเป็นตะเข็บคู่นะฮะนี่อย่างที่ท่านเห็นเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะซ้อนหรือว่าเบาะคนนั่งนะฮะ ภาพรวมช่วงท้ายนะครับโช้คเป็นโช้คเดิมเหล็กยึดบังโคลนหลังเป็นเหล็กเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกมีเนียมมันชุบไม่ได้นะจ๊ะ floorboard ที่พักเท้าคนซ้อนไฟท้ายหรือว่าชุดไฟเลี้ยวเนี่ยพวกนี้เป็น original ของเดิมมันนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันไม่สามารถเก็บงานให้มันดีกว่านี้ได้นะครับอ่ะแต่ว่าล้อนี่เราเก็บได้เราก็ถอดเก็บให้นะครับนี่ดุมปัดเงาใหม่ซี่ลวดไปชุบมาใหม่ขอบล้อไปชุบมาใหม่ยางหน้าหลังนี่เป็นยางขอบขาว original เดิมของรถนะครับสำหรับคนที่ได้ไปนี่จะเปลี่ยนก็ได้หรือจะใช้ของเดิมไปก่อนก็ได้สุดท้ายนี้มาชมพระเอกของเรานะครับนั่นก็คือท่อลายไฟนะครับผมปกติเราจะทำแต่หางปลาแต่ว่าคันนี้มือคลัตช์มือเบรกของเขาเนี่ยมันเป็นลายไฟมาละเราก็เลยจัดท่อให้มันเป็นลายไฟให้มันจะได้เข้ากันนะครับเหมือนเดิมนะครับท่อออกซ้ายขวามีชิวกันร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นคอซ้ายหรือคอขวานะครับท่อเป็นงานสแตนเลส304นะครับปัดเงาสวยสายตาแตกและดูแลง่ายมากนะครับในส่วนของท่อด้านซ้ายนะครับสำหรับใครที่กังวลว่าขาตั้งมันจะติดท่อหรือเปล่าอันนี้ผมทำให้ดูนะว่ามันไม่ติดนะครับนี่หลบได้พอดีเปี้ยนะฮะขึ้นลงง่ายลุกนั่งสะดวกนะครับอันนี้บอกกันได้เลยและนี่คือ detail งานท่อของเรานะครับเป็นท่อลายไฟทรง chicano นะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะภาพรวมโดยรวมก็จะประมาณนี้ถัดมามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับเลขไมล์วิ่งมา 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับรถคันนี้เช็คระบบไฟกันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวเดี๋ยวเราไปเปิดไฟเลี้ยวกันก่อนไฟเลี้ยวซ้ายดู นี่นะครับอยากจะบอกงี้นะครับกลางวันมันไม่ค่อยเห็นนะครับโทษทีถ้ามันจะไม่ค่อยสว่างนะฮะ ไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะ ไฟท้ายก็ติดปกตินะครับนี่ให้ดูอาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะเดี๋ยวไปดูไฟเลี้ยวขวากันต่อนะฮะไฟเลี้ยวขวานี่เห็นไหมก็ติดโอเคมีอะไรให้ดูอีกคันนี้อ่ะคิดก่อนโอเคสัญญาณไฟเบรกนะฮะเดี๋ยวเหยียบเบรกให้ดูนะครับ นี่อ่ะมือป้องให้ดูหน่อยมันจะได้เห็นแสงไฟเบรกเห็นไหมครับใช้งานได้ปกตินะครับผมหลอดยังอยู่ในสภาพดีนะครับ สัญญาณไฟสถานะต่างๆนะครับบนหน้าเรือนไมล์นี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ไฟหน้าปกตินะครับตัวเลนอาจจะหมองๆไปนิดนึงแต่ใช้งานได้ปกตินะครับไม่ว่าไฟสูงไฟต่ำไปฟังเสียงแตรกันหน่อย มันถึงเวลาพระเอกของเราแล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันหน่อยครับ และนี่คือภาพรวมของ Honda Shadow 400 คันนี้นะครับผม รถคันนี้จัดทรง chicano และขายในราคา 160,000 บาท ราคานี้รวมทำธุรกรรมโอนเปลี่ยนชื่อให้เป็นเจ้าของรถคนใหม่ และจัดส่งรถให้ถึงบ้านให้ถึงมือเจ้าของรถคนใหม่เลย รถคันนี้เหมาะกับใครบ้าง อย่างแรกเลยนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่มีส่วนสูงสัก 170 ขึ้นไป ด้วยความที่แฮนด์มันสูงนะครับ มันอาจจะทำให้การขับขี่นั้นยากนิดนึง แต่มันก็ถูกทดแทนด้วยน้ำหนักรถที่เบา เบากว่าพวกฮาร์เลย์เยอะนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่ารถคันนี้มันคือสารตั้งต้นนะครับสำหรับคนที่หลงรักสไตล์ chicano คุณอาจจะมองว่าคันนี้เป็นคันเริ่มต้น หรือคุณอาจจะมองว่าคันนี้เป็นคันที่จบเลยก็ได้ เพราะมันใช้งานได้จริง สนใจรถติดต่อเราอยากลองรถมาที่พระราม 2 ติดต่อเราได้ทุกช่องทาง คลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับผม